สวัสดีครับ พบกับแบงค์นะครับโยรัชดา by แบงค์นะก็ร้านเราอยู่ตรงพระราม9แยกผังเมืองนะ วันนี้ผมจะมาอัปเดตรถที่เข้าหลังสงกรานต์นะฮะก็นี่ฮะ ผมได้ SUV เครื่องดีเซลมา1คันนะครับต้องบอกว่า ผมยังไม่ได้ล้างเลยเพิ่งได้มาวันนี้หมาดๆนะ สีขาวนะตัวนี้เป็น BMW X3 นะเครื่อง 2,000 นะครับดีเซล M Sport ปี 16 นะฮะแล้วก็ตัวนี้เป็นหลังคาแก้วซันรูฟเป็นชุดแต่ง M Sport แท้โรงงาน ไมล์แค่130,000 โล เป็นเครื่องดีเซลนะฮะราคาเนี่ยมีคนถามหาอยู่เนี่ยประมาณล้านต้นๆที่จับไหวอ่ะเนี่ยผมว่ารุ่นนี้ขายดีนะฮะแล้วก็ป้ายแดงไม่ต้องถามเกือบ4 ล้านอยู่แล้วนะฮะตัวนี้โฉม F25 มาพาดูกันหน่อยว่าด้านหน้าเนี่ยผมบอกเลยว่าล้างแล้วสวย เพราะว่าดูแล้วเนี่ยมีแค่รอยสกปรกมากกว่ากันชนหน้า M Sport ไฟหน้าต่างๆ สวยงามดูดินะรุ่นท็อปสุดนะเครื่องดีเซลไม่ใช่ปลั๊กอินนะฮะล้อก็เป็นล้อ M นะฮะ คันใหญ่นะนั่งสบาย X3 ใหญ่กำลังดี แล้วตัวนี้เนี่ย นี่ล้อ M Sport แท้นะยางปี 20 นะครับเอ้ยขอโทษยางปี 22 ยางใหม่ด้วยนะ โอ้โห ยังไม่ล้างเลยนี่โลโก้ X Drive ก็คือขับเคลื่อน4ล้อนะ ตัวนี้เป็น 4 Wheel Drive X Drive 20D โลโก้ M Comfort Access มีมาให้นะครับราวหลังคาเป็นสีดำสังเกตว่ารุ่น M Sport เนี่ยจะตัดด้วยคิ้วสีดำเพราะว่าให้มันสมชื่อรุ่นน่ะ ดูสปอร์ตสปอร์ต นะ โอ้โหนี่ขนาดยังไม่ล้างนะผมบอกเลยคันนี้ พร้อมขายล้างปุ๊บขายได้เลย ไม่ต้องไปนั่งทำทรงทำสีนะครับนี่โลโก้ X3 นะฮะ ก็โฉม F25 นะก็ผมว่าปี 2016 ราคาเอื้อมถึงง่ายนะ นี่ฝาท้ายไฟฟ้านะฮะ ดูดิ ใหญ่ไหมใหญ่กว้างมากนะครับ นี่ สกปรกมากอะ ยังไม่ได้ล้างเลยอันนี้ให้ดูแบบไม่ได้ล้างจริง เนี่ยตะเข็บต่างๆเดิมนะให้ดูก่อนว่าไม่มีชนหนัก ผมไปซื้อบ้านลูกค้ามานี่ลูกค้าบอกอ๋อเขาใช้รถคันใหม่นี่ไงอยากย่ายเต็มเลย นี่คือรู้เลยว่าจอดนานนะก็ให้ดูแบบนี้แหละรถเดิมนะฮะ ลูกค้าใช้คันใหม่นะตอนแรกไม่อยากขายนะครับก็ไปไปมามาไม่ได้ใช้อ่ะ ก็ต้องขายอยู่ดีนะฮะ นี่ พวงมาลัย M Sport มี Paddle Shift สวยมากดูสปอร์ตมากนะครับ แล้วนี่เรือนไมล์ฮะ 130,000 กิโลเมตรนะครับไมล์แท้ 100% นะมี iDrive ดูประวัติการเข้าศูนย์ได้นะครับ ลูกค้าดูแลเข้าศูนย์ตลอดไม่ต้องห่วงนี่ดูจอดิจอยาวแล้วนะเป็นจอ iDrive นี่สวยมากเลยแสดงผลด้วยสี ปุ่มต่างๆดูยังสวยๆอยู่เลยอ่ะ ของยังไม่ได้เอาออกเลยอ่ะเอกสารเกียร์ไฟฟ้าเบรกมือเบรกโฮมีครบ ตัวนี้ขับดีมากบอกเลยขับเร็วๆนี้รู้สึกเลยว่าแบบ เกาะถนนอ่ะขับเคลื่อน4ล้อ แล้วดีเซลนี่ประหยัดน้ำมันมากเลยนะ นี่โลโก้เบาะก็มี X ตัว X ที่หัวหมอนเบาะสีน้ำตาลเบาะหนังสวยกิ๊บๆเป็นเบาะไฟฟ้าด้วย หลังคาแก้ว หลังคาแก้วเนี่ยคือหลังคาแบบไปจนถึงข้างหลังเลยนะเป็นกระจกหมดเลยนะ เปิดไฟฟ้าได้อันนี้หรูหรูมากนะฮะ ดูด้านหลังหน่อย กว้างขนาดไหน เป็น X3 เนาะก็จะอยู่ระหว่าง X1 กับ X5 นะฮะ ไซส์กำลังดีครับ นะ ขับดีมากบอกเลยดีเซลโคตรประหยัดนะ ไม่ค่อยจุกจิกดีเซลถ้าไม่ใช่ plug-in เนี่ยแบบยาวๆได้เลยนะตัวนี้นะ 1,199,000 รีบเลยมีคนหาอยู่เพราะว่าบางคนงบประมาณในการซื้ออยากได้รถยุโรปดีๆขับดีๆสักคันในงบล้านต้นๆคุณได้คันนี้แน่นอนเพราะว่าผมมีคันล้านปลาย1,899,000ก็จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่แบบสามารถซื้อแพงขึ้นมาได้อีกนะตัวนี้ก็เป็นดีเซล M Sport เหมือนกันเลยสเปคเดียวกันแต่อันนี้ปี 19 ไมล์ 40,000 โลนะอันนี้1,899,000นะก็มีให้เลือกทั้ง2แบบตามงบประมาณของลูกค้าเลยนะฮะสังเกตดู3คัน X3 CRV X3 ไซส์พอๆกันเลยนะฮะต้องบอกว่าคันใหญ่พอสมควรนะครับน้องๆ Fortuner นะฮะ อ่ะ มีรถอะไรอีกนะฮะ วันนี้มาอัปเดตรถเข้าใหม่มีเข้าใหม่อีกคันนึงคันนี้เป็นยาริสครับ ก็ใครงบน้อย 269,000 บาทเป็นตัวท็อปยาริสตัว G เนี่ยจะได้ไฟหน้าซีนอนลูกแก้วแล้ว เนี่ยนี่คือตัวท็อปจะมีตัวท็อปตัวเดียวที่ให้ไฟหน้าแบบนี้นี่คือสีดำไมล์ก็อยู่ประมาณ 150,000 รถสวยนะฮะ มีรอยนิดหน่อยเดี๋ยวผมเอาไปทำสีก่อนนะอันนี้ให้ดูรถเข้าใหม่ตัวท็อปปี 13 ครับ 1.2G นะ ก็ผ่อนก็เดือนหนึ่งประมาณ 5,000 นะใครอยากได้รถเล็กๆประหยัดน้ำมันไว้ใช้งานคันนี้เลยนะฮะ ตอนนั้นมีคนถามหาคันสีแดงมานี่คันนี้สีดำมีคนถามหาสีดำเนี่ยผมเอามาให้แล้วนะฮะก็มีอะไรอีก ส่วนใหญ่ก็จะเป็นรถยุโรปนะฮะก็จะมี ตัวนี้อะไร E220D ตัวนี้ล้อ AMG นี่ตัวท็อป นะ เนี่ยดีเซลล้วนเป็น E-Class 220D AMG หลังคาแก้ว 1,599,000 ป้ายแดง4 ล้านนะฮะ อันนี้ไม่ถ้าจำไม่ผิด 130,000 โล สีบรอนซ์เงิน Camry Hybrid Premium นะฮะตัวนี้เป็นพรีเมียมก็คือ จะเป็นเครื่องเสียง JBL นะฮะหลังคาซันรูฟแล้วเบาะหลังปรับไฟฟ้าแล้วนี่คือแพงสุดป้ายแดง1.8 ล้านกว่าๆนะฮะนี่คือ Camry ไมล์ 90,000 โลนะสวยมากคันนี้ ขับดีโคตรคุ้มค่า หายากนะสีขาวมุกด้วย1,100,000นะฮะ1,190,000นะฮะ ใช่ปะ เดี๋ยวจำราคาผิดประมาณเนี้ยล้านต้นๆนะฮะ ตัวนี้ Xpander 7 ที่นั่ง ใครอยากได้ Xpander GT ตัวนี้ปี 21 นะ 539,000 บาทนะครับ ไม่แพงเลย สนใจนะ ทักมาได้หลังสงกรานต์เดี๋ยวผมจัดโปรให้อีก เดี๋ยวมาทำคลิปจัดโปรนะ มาต่อรองได้นะ ปี 21 7 ที่นั่งตัวท็อป นี่ก็เป็นเซียนต้าไมล์หมื่นกว่าโลนะฮะเซียนต้าเนี่ยปี 2021 เหมือนกันนะฮะ เป็นประตูสไลด์ไฟฟ้านะฮะ สีขาวไมล์หมื่นกว่าโล ราคาผมตั้งอยู่ 579,000 บาท สำหรับ SUV 7 ที่นั่งผมก็มี Fortuner Pajero อะไรเงี้ยนะฮะ ก็ เลือกเลย Pajero ก็ถูกหน่อย 699 ขับเคลื่อน 4 ล้อนะ Fortuner ตัวนี้ขับเคลื่อน 4 ล้อเหมือนกัน 2.8 ขับ 4 ตัวท็อป 799 โคตรถูกเลย สีขาวมุก 799,000 บาท ป้ายแดงเนี่ย1.7 ล้าน ตัวนี้ 2.8 ขับ 4 เบาะข้างในเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆ นี่ก็มี Benz Exclusive อีกคันหนึ่ง Benz E-Class E220D Exclusive ไมล์90,000 โล คันนี้ก็สวยนะฮะ ป้ายแดงก็โหเกือบ 4 ล้านนะฮะ นะก็มี นี่ฮะ Mazda CX-30 Camry 699 นะCamry 699 เท่านั้น Extremo ปี 2017 นะ สีขาวมุกเนี่ย ชุดแต่ง Extremo แท้จากโรงงาน ตัวนี้ก็ปี 17 แท้นะฮะ 699 ราคาก็ใครเอื้อมไหวก็ผมว่าคุ้มนะ น้ำมันล้วนใช้งานง่ายนะฮะ ก็จะมีอะไร Civic FK 5 ประตู 629,000 บาทนะฮะ เป็นสีดำปี 18 แท้ 5 ประตูนะ 5 ประตูจะแพงกว่า 4 ประตู ตัวนี้เป็นเครื่อง 1,500 เทอร์โบด้วยนะฮะ เป็นปี 18 นะ ก็ ถูกอ่ะ ป้ายแดง1.2 ล้านนะ เหลือ 629 นี่ CX 30 นะฮะ ตัวนี้ตัวท็อปหลังคาแก้วซันรูฟ นะ ตัวนี้ปี 20 ครับ ขายอยู่แค่ 699,000 บาทเองถูกมากนะ 699 จาก1.2 ล้านตัวท็อปสุดเลย ก็จะมี Mazda อันเนี้ยโฉมใหม่แล้วนะ Mazda 2 นะ ตัวนี้มือเดียว ไมล์80,000 โล คันนี้ปี 20.21 ราคาเนี่ยผมว่าถูกมากเลยนะ ผมตั้ง 399 ในคลิปนี้ผมลดให้อีก 20,000 บาทแล้วกันนะ กระตุ้นหน่อย กระตุ้นหน่อยนะ ได้สีขาวทรงซีดานแบบนี้นะ โอ้โห สวยมากๆ หรือใครงบน้อยลงมาอีก 359 ปี 18 ตัวนี้เป็นดีเซลตัวท็อป ป้ายแดงตอนนั้น 800,000 ตัวนี้เป็น Mazda ดีเซล 5 ประตู นะ โอ้โห สวยเลยคันนี้มือเดียว ตัวท็อปสุดดีเซลนะครับ ข้างหลังก็มี แจ๊สแต่งไป 200,000 กว่า แจ๊สเบาะ Recaro ไมล์ 70,000 แจ๊สคันนี้รถมือเดียวป้ายแดงปี 13 ครับ เป็นตัวท็อป 1.5 SV นะ ก็มีชุดแต่งเบาะ Recaro กระจกแต่ง Craft Square มานะครับ กระจกมองหลัง Zoom Engineering ล้อ TE นะ แล้วก็ล้อ RE โทษที RE แล้วก็โช้คปรับระดับนะ ของแต่งครบเบาะคู่ละแสนคันนี้นะ ติดฟิล์มใสมาให้เรียบร้อย ไมล์ 70,000 โลมือเดียว CRV 499 ครับ ปี 2015 นะฮะ ตัวนี้เป็น CRV เครื่องยนต์เบนซิน ปี 2015 Minor Change 499 นะ สีขาวด้วยนะครับ สวยๆเลย ฮุนไดมาแล้วฮุนไดนะฮะ 2019 นะครับฮุนไดสีดำนะฮะ แจ๊ส 300,000 กว่าบาทเนาะ แจ๊สปี 16 สีขาวนะครับ ก็ใครเนี่ยที่สนใจรถนะ ติดต่อมาที่เบอร์ 0874408888 นะ ก็คันที่ผมพูดมาเนี่ย ลองไปดูรีวิวเก่าๆหรือว่าผมก็รีวิวไปบ้างแล้วนะครับ วันนี้มาอัปเดตรถเข้าใหม่นะครับ หลังสงกรานต์นั่นเองนะครับ ก็สำหรับใครที่อยากขายรถนะ ติดต่อผมมาได้เลยนะ ผมรับซื้อรถจำนวนมากนะครับ แล้วก็ใครที่ยังหารถอยู่นะ ก็นี่เลย รอคุณอยู่นะครับ นะ สวยๆแบบนี้ Fortuner คันนี้มา 70,000 โลเองนะ เนี่ย Benz E 220D นะฮะ X3 ปี 19 นะฮะ CRV ก็มีนะ CRV ดีเซล 799 เองนะครับ CRV ดีเซลขับ 4 นะครับ วันนี้แบงค์ลาไปก่อน สวัสดีครับ